ຮັກกับนอกใจน่ะ มันคนละเรื่องกันบ่ <laughs> สบายดี FC สาวบ้านนาเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอง Laos สาวบ้านนาเด้อทุกคน <laughs> สบายดีไปเบิดสุบอนสุแจเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความฮักเบ้ยจริงๆแล้วก็บ่ได้เก่งเนาะบ่ได้เป็นกูรูเรื่องความฮักเนาะทุกคน แต่ว่าสิมาเว้าสู่ฟังเนาะเพราะว่ามีสาวสำน้อยคนหนึ่งแชทมาหาเนาะแล้วก็เว้าเรื่องความฮักแล้วปองก็สิมาเว้าในคลิปสู่ฟังเนาะในความเข้าใจของปองว่ามันเป็นแนวใดเนาะแต่นี่ก็ขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าบ่เก่งบ่แม่นกูบ่ได้เป็นกูรูเรื่องความฮักเนาะก็จะมาเว้าสู่ฟังว่าทุกคนคิดจั่งใดเนาะกับเรื่องนี้ เรื่องความฮักกับความนอกใจเนาะปองตามความคิดของปองนะปองก็สิมาเว้าสู่ทุกคนฟังมาเว้าสู่น้องฟังเนาะคันน้องผ่านมาได้เห็นคลิปนี้ก็เก็บเอาไปคิดเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นถามมาว่าเอื้อยเอื้อยเฮ็ดจั่งใดจับได้ว่าแฟนนอกใจ อันดับแรกก็คือทำใจเนาะแต่เพิ่นก็ถามก่อนว่า เอ้า เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฮักเฮาอยู่เป็นหยังเพิ่นคือนอกใจเฮาในความเข้าใจของปองนะฮักกับนอกใจน่ะมันคนละเรื่องกันบ่จริงๆแหละ เพิ่นฮักเฮากะบ่ได้หมายความว่าเพิ่นสิบ่นอกใจเฮาเด้เพราะว่าความฮักกับนอกใจมันคนละเรื่องกันเนาะบางทีเพิ่นอาจจะนอกใจเฮาในขณะเดียวกันเพิ่นก็ยังฮักเฮาอยู่ อันดับแรกก็คืออยากให้ทำใจไว้ก่อนโลด <laughs> เพราะว่า ถึงเพิ่นบอกว่าสิฮักปานใดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าความนอกใจกับความฮักน่ะมันคือคนละเรื่องกันอยู่แล้ว ถึงสิฮักปานใดถ้าเพิ่นสินอกใจเฮาเพิ่นก็นอกใจเฮาได้คือเก่าแหละเนาะอันนี้มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่น้อง แต่ว่า ไฟของข่อยมันบ่แจ้งบ่ <laughs> จริงๆแล้วข่อยมืดนั่นเองเนาะพี่น้อง ปกติเนี่ยนั่งอัดคลิปน่ะจะนั่งอยู่ห้องน้องออมเนาะ อันดับที่สองก็คือ ให้คิดดีๆว่าเจ้าของเองน่ะยังฮักเขาหรือบ่เนาะ หรือว่าบ่ได้ฮักเขาแล้ว และเขา แล้วเขาที่นอกใจเฮาอะ มันเป็นเพราะเฮาเอง หรือว่าเป็นเพราะเขาอย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็ลองเก็บไปคิด ไปทบทวนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ จริงๆ แล้วคนฮักกันนะ บางทีกะบ่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจไปฮักคนอื่น จริงๆ หลายๆ คนเลยเนาะพี่น้อง หลายๆ คนเลยที่คิดแบบนั้น แต่จริงๆ ในความเป็นจริงในชีวิตจริงนะพี่น้อง ปองกับคิดว่าความฮักกับความนอกใจนะ <laughs> มันคนละเรื่อง บางทีเพิ่นก็ฮักเฮา แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าเพิ่นสิบ่นอกใจเฮาเนาะ แต่น้องว่าเพิ่นกะยังเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นดีอยู่ เพียงแต่ว่าเพิ่นฮักนอกใจ อันนี้กะตัดสินใจยากคือกันเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น หรือว่าสถานการณ์นั้นๆ เนาะ กะลำบากอีหลีเนาะ จริงๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันต้องตัดสินใจโดยตัวเองเนาะ เพราะว่าปองเชื่อว่าแต่ละคนมีวิธีของตัวเอง ว่าสิประคับประคองความฮักของตัวเองน่ะ ไปในทิศทางใดเนาะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวน่ะ มันบ่คือกัน แต่ละคนกะมีวิธีใช้ของตัวเอง มีวิธีประคับประคอง หรืออยู่ที่ความอดทนของคนสองคน อยู่ที่ความฮักและเห็นแก่โตบ่เนาะ บางทีความฮักที่เห็นแก่โตเนี่ย มันกะอยู่นำกันลำบาก หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเกิดนอกใจขึ้นมาแหละ คือความมั่นคงในความฮักน่ะ มันสั่นคลอนอีกแล้วพี่น้อง มันบ่มีอีกแล้วเนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังเฮ็ดหน้าที่ของเขาดี หรือทำหน้าที่ดีทุกอย่าง ความฮักก็ยังอยู่ แต่ว่าอาจจะบ่คือเก่าเนาะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้ว คนสองคนที่ฮักกันมาน่ะ ผ่านอิหยังมานำกันหลายๆ อย่างเนาะ หลายๆ เรื่องราวเนาะ ถ้าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดนอกใจกันขึ้นมา อันนี้ก็ต้องมาหาเหตุผลอีกเทื่อหนึ่งว่า มันเกิดเพราะอิหยัง อาจจะเป็นเพราะเขา หรือว่าเป็นเพราะเฮาเองเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นอีกฝ่ายที่บ่ฮู้จักพอนั่นเองเนาะ ถ้าความฮักของคนสองคนอยู่นำกันนะ ปองว่าถ้าอยู่ด้วยความเข้าใจหรือว่าบ่เห็นแก่ตัวเนาะ มันก็จะบ่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ สองนี่นะ ข้อหนึ่งนี่ให้ทำใจไปโลด <laughs> ทำใจเลยเป็นอันดับแรกเนาะ ข้อสองนี่คือสิคิดไตร่ตรองตัวเองให้ดีว่ายอมรับเขาได้บ่ในข้อเสียข้อนี้เนาะ เฮาฮักเพิ่นให้ตาย เพิ่นฮักเฮาส่ำใด คันเพิ่นสินอกใจ เพิ่นก็นอกใจเฮาอยู่ดีนั่นแหละ ปองคิดว่าแบบนั้นนะ ถ้าเขายังเฮ็ดหน้าที่ของเขาได้ดี ในทุกๆเรื่อง ยกเว้นที่ว่าขอนอกใจนี่ เฮายอมรับเขาได้บ่ ถ้าเฮายอมรับเขาได้ แล้วก็อยู่ไปแบบนั้นล่ะ <laughs> บ่ฮู้คือกันเนาะ ปองก็คิดว่าถ้าเฮายอมรับเขาได้ คือเขานอกใจเฮาไง แต่เขาบ่ได้นอกกาย หรือว่าบ่ได้ไปเฮ็ดหน้าที่หยังที่มันบกพร่องในชีวิตครอบครัวเนาะ อาจความหมายของปองที่ว่านอกใจนี่อาจจะไปคุยกับคนอื่น แต่ว่าบ่ได้ไปลงหลักปักฐานกับอีกฝ่ายหยังแบบนี้เนาะ หรือว่า คือแบบว่าเจ้าชู้แต่ว่าคุยไปจั่งซั้นนะ เป็นคนแบบว่านอกใจ คือซุมื้อนี้มันโลกโซเชียลอะ มันแฮ่งกะไว <laughs> เนาะ ปองคิดว่าแบบนี้เด้ แฮ่งกะไว เรื่องแบบว่าสิเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมซุมื้อนี้นะ มันไวแฮงเนาะ แบบนี้นะ แล้วก็ทำใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็สิอดทนได้ส่ำใด สิดำเนินชีวิตต่อไปได้บ่ กะต้องถามตัวเองเนาะ เพราะว่าถามคนอื่นน่ะ คืออย่างถามปองนะ ปองกะตัดสินใจแทนบ่ได้ เพราะว่า <coughs> ในเหตุการณ์นั้นๆน่ะ เฮาบ่ได้อยู่นำ หรือว่าเฮาบ่ได้เป็นคนรับมันเอง เฮาก็จะตัดสินใจบ่ได้ เพราะว่าคนทุกคนอาจจะเคยมีเหตุการณ์ผ่านมา เรื่องราวในอดีต ปัจจุบัน อนาคตที่ยังมาบ่ถึง แต่ละคนในอดีตอาจจะมีความสุขและความทุกข์ อาจจะมีบาดแผล การที่จะมาใช้ชีวิตคู่อะ ปองคิดว่ามันน่าจะบ่แม่นเรื่องง่าย และใช้ชีวิตคู่มาได้มื้อหนึ่งแล้วมาฮู้ว่านอกใจ ก็ให้คิดย้อนไป ให้คิดย้อนไปว่าที่ผ่านมากว่าจะมาฮักกันได้ส่ำนี้น่ะ ใช้เวลา ใช้ความอดทนส่ำใดเนาะ และสิอดทนกับความฮักอีกต่อไปได้ส่ำใด ก็ต้องถามใจตัวเองเนาะ อันนี้เนาะ ถามใจตัวเองว่าเฮาสิอยู่กับมันได้บ่ กับความรู้สึกแบบนี้ หรือว่าสิรับได้ สิทนได้ได้ส่ำใดเนาะ ในเมื่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ยังฮักเฮา แล้วก็ทำหน้าที่ดีทุกอย่าง ยกเว้นแค่เรื่องเจ้าชู้นอกใจหยังประมาณนี้นะ ถ้าเจ้ายอมรับได้ เจ้าก็จะอยู่กับความฮักแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับโตให้มีความสุขไปกับมันเนาะ ຂໍ້ 3 ที่สิแนะนำเนาะ ถ้าຮັບບໍ່ໄດ້ จับได้ ຮັບບໍ່ໄດ້ ແລ້ວບໍ່ມີຄວາມສຸກ ກໍເອີ້ນມາຄຸຍກັນ ມາເຄຍກັນດີໆ ຖ້າເຄຍບໍ່ໄດ້ ກະເລີກໄປເລີຍ. ສຳລັບປອງ ປອງຄິດແບບນີ້ແຫຼະ ຖ້າມັນບໍ່ດີອະ ຈະມາຈົ່ມເຮັດຫຍັງ? <laughs> ປອງວ່າມັນບໍ່ດີຊິມາຈົ່ມເຮັດຫຍັງ? ຄັນວ່າເຈົ້າຂອງເຊົາຮັກແລ້ວບໍ່ ກໍລອງກັບໄປຖາມເຈົ້າຂອງ ເຊົາຮັກແລ້ວບໍ່? ຖ້າເຊົາຮັກ ຖ້າເຂົາເຊົາຮັກເຮົາ ເຮົາເຊົາຮັກເຂົາ ຖ້າຊີວິດຄູ່ມັນບໍ່ດີ ຫຼືວ່າອີກຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງນອກໃຈ ຫຼືວ່າເລີ່ມຊິບໍ່ພໍໃຈໃນກັນແລະກັນ ຢູ່ໄປມັນກະເປົ່າປະໂຫຍດ ເລີກກັນໄປດີກວ່າ ເລີກໄປເລີຍ ຕັດສິນໃຈໂລດ ເລີກໄປເລີຍ ໄປທາງໃຜທາງມັນ ຫັນຫຼັງໃສ່ໂລດ. ຖ້າໃນໃຈກໍຍັງຮັກຢູ່ ທາງນັ້ນກໍຍັງຮັກດີຢູ່ ຍັງປະຕິບັດ ຍັງເຮັດໜ້າທີ່ຂອງເຈົ້າຂອງດີຢູ່ ຄືຕ່າງຝ່າຍກໍຍັງຮູ້ສຶກມີສ່ວນທີ່ຮູ້ສຶກດີໆຕໍ່ກັນ ກະຕ້ອງຄຸຍກັນໃໝ່ເນາະ. ບັນຫາຄອບຄົວຈິງໆແຫຼະ ມັນເປັນເລື່ອງເລັກໆນ້ອຍໆ ຂີ້ປະຕິວ <laughs> ແຕ່ວ່າບາງສິ່ງບາງຢ່າງເລັກໆນ້ອຍໆອະ ແຕ່ບາງຄົນ ຄົນໃດຄົນໜຶ່ງມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈໃນລາຍລະອຽດຕົງນັ້ນນະ ມັນກໍຈະກາຍເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ ຊີວິດຄອບຄົວ. ປອງກໍເຫັນຫຼາຍໆຄູ່ທີ່ຮັກກັນມາແຕ່ດົນໆ ມີລູກມີເຕົ້ານຳກັນ ກໍຍັງເລີກ. ຖ້າມື້ໜຶ່ງມາແລ້ວ ເອົ້າ ມັນບໍ່ໃຊ່ລະ ອົດທົນບໍ່ໄດ້ລະກັບຄົນນີ້ ຢາກໄປມີຊີວິດໃໝ່ ເຂົາກໍເລີກກັນໄປໂລດ. ແຕ່ວ່າຄົນໄປນະ ມັນກໍຈະບໍ່ປານໃດດອກ ແຕ່ວ່າຄົນຢູ່ອະ ໂຄດເຈັບ. ໂອ້ຍ ປອງເຫັນແລ້ວ ຊີວິດຄູ່ຫຼາຍໆຄູ່ທີ່ຜ່ານມານະ ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ໄປ ຄົນທີ່ຢູ່ ຕ່າງຄົນຕ່າງກະຕ່າງບໍ່ໄດ້ໂທດຕົວເອງ <laughs> ມີແຕ່ບອກວ່າເປັນນຳຄົນອື່ນ ເປັນນຳມືທີສາມ ມືທີສີ່ ມືທີຫ້າ ມືທີຫົກ ແຕ່ຈິງໆແລ້ວຄົນສອງຄົນທີ່ຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ ກໍເປັນແຄ່ຄົນສອງຄົນເນາະ ເກີດຂຶ້ນຈາກຄົນສອງຄົນເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຄົນອື່ນເລີຍ ປອງຄິດວ່າຈັ່ງຊັ້ນ. ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຢູ່ນຳກັນສອງຄົນ ຖ້າເຮົາຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍແຍກທາງກັນ ກໍແຄ່ນັ້ນເອງ. ເພາະວ່າຊີວິດທີ່ຜ່ານມາກວ່າຊິຮັກກັນມາໄດ້ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ ຫຼືມັນຈະເກີດຂຶ້ນເພາະຄວາມບັງເອີນ. ອັນນີ້ນະ ຖ້າເກີດຂຶ້ນເພາະຄວາມບັງເອີນ ຫຼືບໍ່ໄດ້ຮັກກັນນີ້ ໂຄດເລີກງ່າຍເລີຍ ປອງຄິດວ່າ. <laughs> ອັນນີ້ຄືໃນຄວາມຄິດ ໃນມຸມມອງຂອງປອງ ປອງຄິດແບບນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າ <laughs> ຄົນທີ່ເພິ່ນປະສົບເຫດການນັ້ນນະ ບາງທີເຂົາກໍຢາກໄດ້ທີ່ປຶກສາ ຢາກໄດ້ຄົນປອບໃຈ ແຕ່ຖ້າບາງທີອະ คุณแบบว่ายังฮักเขาอยู่ แค่ที่มาเว้าคือประชดกันไปประชดกันมา หรือเรียกร้องความสนใจ ไปปรึกษาคนบ่อยๆ เขาก็สิเบื่อเอานะ ถ้าว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ เนาะ <laughs> หลายๆ คนที่ปรึกษาปองนี่คือบ่ได้เรื่องดอก ปองก็สิบอกว่า บ่ดีกะเลิกไปเลย เลิกไปเลย <laughs> ปองก็สิเว้าได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คือว่าเฮาบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นกับเขา เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ได้เป็นเขา คือสำหรับตัวเองก็ ถ้าคิดว่ามันบ่ดี ทนบ่ได้ เลิกไปเลย แค่นั้นเอง ในความฮักชีวิตครอบครัวมันก็มีบ่กี่ข้อดอก ที่ว่าคนเฮามันจะต้องการคำแนะนำหรือว่าตัดสินใจเองบ่ได้ แต่จริงๆ สุดท้ายแล้ว มันก็แล้วแต่เจ้าของอยู่ดีแหละ เพราะว่าคนอื่นน่ะ ตัดสินใจแทนเจ้าของบ่ได้เนาะ บางทีสิ่งที่เฮาคิดว่ามันดี ดี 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 แต่คนอื่นคิดว่ามันบ่ดี แต่บางสิ่งที่เฮาคิดว่ามันบ่ดี แต่คนอื่นก็คิดว่าดี เพราะว่าคนละคน คนละความคิด คนละมุมมอง บางทีเห็น โอ้ย อิหยังก็ ปองก็เคยเห็นบ่อยๆ เคยเห็นชีวิตคู่หลายๆ คนที่ผ่านมา ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต บางคน โอ้ย บ่ดี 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 ทั้งที่ผัวเมียเขาน่ะดีสิตาย เขาอยู่นำกัน ก็บอกว่าเขาบ่ดี แต่บางคนกะบ่ดี บ่ดี แต่ว่าคนอื่นก็ โอ้ย ดี อิจฉา จริงๆ แล้วเฮาบ่ฮู้ความในความนอก ลึกๆ ข้างในเขาล่ะ เพราะว่าเขาอยู่นำกันสองคน เฮาบ่ฮู้นำเขาดอกเนาะ สุดท้ายก็จะฝากให้น้องไปคิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ข้อแนะนำที่พี่ปองจะให้ได้คือมีแต่สามข้อ คือหนึ่ง ข้อหนึ่งคือทำใจ ทำใจให้ได้ก่อนเนาะ บ่ต้องไปตีโพยตีพายดอก มันบ่มีประโยชน์ และข้อที่สอง กะยอมรับในความเป็นจริง ยอมรับคนที่เฮาฮักว่าเขาเป็นจั่งซั้นแล้วล่ะ คือ มันก็เป็นเกิดขึ้นแล้วเนาะ ต่อไปอนาคตบ่แน่ มันอาจจะกลับมาแบบว่า อาจจะดีขึ้นก็ได้ ยอมรับในส่วนนี้ เปิดใจ เปิดอกคุยกันเนาะ แล้วข้อที่สาม ถ้าอดทนบ่ได้ คุยกันบ่ฮู้เรื่อง อยู่นำกันบ่ได้ อยู่ด้วยความเจ็บปวด อยู่ด้วยความทรมาน ก็คือเลิกไปเลย เลิกแล้วต่อกัน เลิกจองเวรจองกรรมกัน หันหลังใส่ <laughs> แค่นั้นเองเนาะ ฝากไว้ให้คิดเนาะ และกะขอบคุณที่เข้ามา ให้มีเรื่องเล่ามื้อนี้เนาะ ผู้ใดคิดจั่งใดกับความฮักเรื่องแบบนี้อะ กะคอมเมนต์ใต้คลิปมาคุยกันเด้อทุกคน ว่าเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็มาบอกเล่าความรู้สึก หลายๆ คนอาจจะมีเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต หลายๆ คนกะบ่เข้าใจกัน บางทีหลายคู่กะฮักกันอยู่ก็บ่ได้อยู่นำกัน บางคนกะเซาฮักกันแล้ว แต่ว่าต้องทนอยู่ <laughs> บางคนกะฮักอยู่แต่นอกใจ แต่น้องนี่เพิ่นก็บอกว่าผัวเพิ่นน่ะฮักอยู่แต่ว่าผัวนอกใจแค่นั้นเอง ขอบคุณที่ให้เอาเรื่องราวในชีวิตมาเล่าในคลิปนี้ คือจริงๆ ที่จะมาเว้านะ มันกะได้ถามเรียบร้อยแล้วเนาะ หวังว่าถ้าตรงกับชีวิตของผู้ใดกะ คือคำแนะนำสามคำนี้ก็คือให้เก็บไว้ไปคิดเนาะ ฝากไว้ให้คิดเนาะ คือจริงๆ แล้วปองก็บ่เก่ง บ่แม่นกูรูเรื่องความฮักเรื่องแบบนี้เนาะ ปองก็แนะนำได้ส่ำนี้ หวังว่าน้องสิได้เบิ่งคลิปแล้วกะตัดสินใจทบทวนชีวิตของเจ้าของด้วยตัวของตัวเองเนาะ บ่ว่าความฮักแบบใดมันกะเป็นสิ่งสวยงามนะทุกคน ถ้าคนใดคนหนึ่งที่ไผก็แล้วแต่เนาะ ที่มีความฮักดีๆ อยู่แล้ว ก็ขอให้เก็บรักษามันไว้ให้ดี แล้วกะขอให้อยู่นำกันอย่างมีความสุขเนาะ สำหรับผู้ใดที่ชอบหัวเราะความฮักของคนอื่น <laughs> คนนั้นระวังที่อยู่เป็นโสดนะจ๊ะ คือจริงๆ แล้วคนเฮาน่ะชอบติคนนั้นคนนี้อะ บางทีมีแต่ว่าเขาบ่ดี จริงๆ แล้วอาจจะบ่แม่นเขาก็ได้บ่ดี อาจจะเป็นตัวเอง <laughs> แต่สำหรับปองนี่ ความฮักสวยงามเสมอ บ่ว่าสิเป็นแบบใด สถานะใด หรือว่าเกิดขึ้นจากบ่อนใด บ่ว่าสิอยู่ด้วยกันหรือบ่อยู่นำกัน หรือว่าความฮักของคนแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ ความสุขมันอยู่ที่ใจอีหลี อยู่ที่ว่าเฮาจะอยู่เลือกที่ว่าจะสุขหรือสิทุกข์กับมันแค่นั้นเองเนาะ แต่หลายๆ คนก็สิเริ่มมีคำถามกับเจ้าของช่องแล้วเนาะตอนนี้ เจ้าของช่องนี่ฮักได้แต่บ่ผูกพัน <laughs> หยอกๆ ทุกคน อิสระดี ดีที่สุด สบายใจที่สุดแล้ว <laughs> ผู้ใดมีความฮักดีๆ ก็ขอให้ฮักษามันไว้นะทุกคนนะ เพราะว่าคนที่สิฮักเฮาได้ หรือว่าสิจริงใจกับเฮาหนึ่งคนน่ะ มันหายากเนาะ ฝากไว้ให้คิด หลายๆ คนกะ ความฮักที่ดีแล้วกะเก็บรักษาไว้ให้ดีเด้อ ขอให้มีแต่ความสุข ส่วนผู้ใดที่ยังบ่ทันมีคู่หรือว่า อยากสิมีเนื้อคู่ในหน้าหนาว ขอให้เจอไวๆ เนาะ ขอให้สมหวังกับความฮักทุกๆ คนเด้อทุกคนเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องราวเล่าประสบการณ์ของชีวิตน้องคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าหลายๆ คนก็อาจจะฟังไปแล้วก็งงๆ ไปแหน่เนาะ ผู้ใดเข้าใจก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังกันเด้อพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันก็ได้ว่าความฮักของแต่ละคนเป็นแบบใด เป็นหยังข้อยคือแหงน ข้อยแหงนใส่ไฟ <laughs> ตาข้อยเขียวแฮงเลย อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังเนาะ ว่าความฮักที่ผ่านมาหรือว่าปัจจุบันเป็นแนวใดเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเล่าสู่ฟังก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เด้อทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อย ขอบคุณที่อุตส่าห์รับฟังรับชมกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สุดท้ายก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุข รวยๆ กันทุกคนเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย